สวัสดีครับ พบกับเรารายการเกมมันซ่า
เกม วันนี้เราก็เอาเกมมารีวิวเหมือนเดิมนะแต่เกมที่เรามาเนี่ย เป็นเกมที่เก่านะฮะ คือเทปที่เราอัดอยู่เนี่ยครับปี 2011 แต่เกมเนี่ยออกตอนปี 2009
3 ปีที่แล้ว
เป็นเกมดีครับผมบอกชื่อแล้วกันเกมนินจา อันนี้เขาจบแล้ว
จบแล้วอ่ะ
ผมยังไม่จบ
แล้วครับเรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะถามพี่ตีว่าตีเคยเล่นไหมเกมมินินจา
ยังไม่เคยรู้จักเลยเกมอะไรอะมินินจา
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเผื่อคนที่แบบว่าเล่นเกมแนว action พวก shooting เกมแนวแบบ hardcore เลย ผมเชื่อว่ายังไม่เคยเล่นเกมนี้ ที่ผมเห็น trailer ตอนแรกนะฮะ คือผมเป็นส่วนตัวผมชอบ
เดี๋ยวนี้เกมมี trailer ด้วย
มีฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ พี่เคยดู trailer เกมนี้หรือเปล่า
ก็ ยังแปลกใจอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้เกมเขาทำ trailer ด้วยเหรอ
มีครับพี่ต้นเคยดูหรือเปล่า
ใช่ผมพี่เคยดูแล้วพี่เคยดู
ผมเล่นจบมาตั้งสองรอบ
สองรอบ
ผมยังไม่เคยดูเลย
อ้าว อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อ่ะดูกันเลยดีกว่าครับไม่เคยดูเหมือนกัน โอ้ ชิบหาย
เป็นไงล่ะพี่เป็นไงล่ะตัวอย่าง
เชี่ยน่าเล่นมากอ่ะเฮ้ยนี่มันมีให้ตัวละครเลือกเล่นตั้ง3ตัวเลยนะ
ไม่ครับจริงๆแล้วไม่ใช่
ฮะ อ้าวไม่ใช่3ตัว
ผมก็เพิ่งเคยดูเหมือนกันตัวละครจริงๆนี่คือมีอยู่6ตัว
ไม่ใช่เล่นกี่ตัว ชิบหาย6ตัว
6ตัวจริงๆครับ
โอ้โห
เราใน
เฮ้ย
trailer นี้คือจะเป็นตัวหลักทั้งหมด3ตัวแต่จริงๆแล้ว
มีตัวหลักด้วย
ตัวเราจะเป็นตัวฮีโร่ตัวเดียว
เริ่มเกมมาเนี่ยช่วงด่านแรกๆเนี่ย1 2 3 4เนี่ย เราจะได้ใช้ตัวละครแค่3ตัวก็คือมีฮีโร่ก็คือตัวพระเอกที่ใช้ดาบนินจา
3ตัวนี้ ไอตัวตะกี้เนี่ยที่แบบ
ใช่ครับแล้วก็ฟุโตะเนี่ยที่ตัวยักษ์ที่ใช้ค้อน
ไอตัวใหญ่ที่มันทำแสงไม่ได้นะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งคือที่ซาซูมิที่ใช้ฟุตเหล็กไอ้ฟุต
ใช้คุย
มันเล็กไหมมันท่านเป็นเด็กเทคนิคยังไงเนี่ย
คุย
ใช้คุยครับ
ฟลุต
รุดโอเค
คือ เกมมันจะเป็นประมาณนี้ครับคือเราจะเป็นตัวฮีโร่ เราจะเล่นไปตัวแรกคือเราจะไปช่วยฟุโตะเป็นเพื่อนเรา
อือฮึ
เราจะไปช่วยเนี่ยคือเราก็จะไปช่วยเพื่อนเราเรื่อยๆทั้งหมด6ตัว
อือฮึ
แต่เราสามารถแปลงร่างเป็นเพื่อนได้ทั้งหมด
คือสลับตัวได้
คือหมายถึงว่าแบบเรียกเพื่อนมาเลยอ่ะมาใช้ได้
ใช่เพราะว่า ความสามารถแต่ละตัวนี้แตกต่างกัน
เดี๋ยว
แล้วคือถ้าไม่ตายนี่คือไม่เหมือนกันสักตัวนี่เจ๋ง
ใช่
พูดเรื่องเกมมาเยอะละ
มาก
อยากเห็นน่ะไอ้ปกแผ่นแท้แผ่นเกมแท้ๆมันเป็นยังไง
เอาพูดเนี่ยเบนซ์อ่ะเขาได้มาก่อนพี่เขาได้มาก่อนผม
นี่ครับ
เขาไปคลิกมาจาก eBay
หน้าตาเป็นช่วงที่ผมอยากได้เนี่ยคือ ผมได้ยินแต่ชื่อ
ให้กล้องดูหน่อยนะกล้อง
อ่ะครั้งแรกเลย
โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
คือผมจะเคยเล่นของ Xbox มีทุกคนบอกว่าเกมปัญญาอ่อน จะเล่นไปทำไม
คุณอยากรู้ไหมครับว่าคนนั้นคือใครที่บอกว่าปัญญาอ่อน
ตากล้องนี่แหละครับ
ตากล้อง
ตากล้องเรานี่แหละครับคือบอกว่า
ตากล้องเลยนะครับ
พี่จะเล่นไปทำไมเกมปัญญาอ่อนดูแค่ปกดูแค่แผ่นเกมก็รู้แล้วเพราะเหตุผลนี้ผมเลยอยากลองผมเลยหาดูเว็บไซต์ในประเทศไทย มันไม่มีใครขาย แล้วผมโทรไปถามพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่าเกมเนี่ย สนุก แต่เกมหายากหน่อยคนไม่ค่อยได้รับความนิยม
ใครวะ
เกมหาไม่ยากหรอกครับถ้าแผ่น backup นะแต่ถ้าแผ่นแท้หายากมากครับ
คนที่แนะนำผมคือพี่พล อยู่โพล่าช็อปคือแผ่นนี้อันนี้คือแผ่นของพี่ต้นพี่ต้นได้มาจาก
ภูมิใจนำเสนอมากครับ
โพล่าช็อปครับ
เนี่ย มันจะเรื่องหนาเนี่ยอยู่กัน2คนซื้อกัน2แผ่นแบ่งกันเล่นไม่ได้หรือไงนะ
ผมได้มาจากพอล่าช็อปครับอันนี้คือเราไม่ได้โฆษณาครับ
โอ้โห
เพราะว่าพี่พลนี้เป็นคนแนะนำบอกเบนซ์ลองไปหาดูใน eBay ผมก็เลยหาดู แล้วเผอิญฟุกแล้วได้ราคาถูกมากผมก็เลยได้มาเล่นพอผมได้มาสักพักปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่พลแกไปเอามาจากไหนอันนี้พี่ต้นก็
ดูครับ
เห็นแก
เดี๋ยว
ความถนัด
มี แกก็เลยสั่งมา
พอล่าช็อปที่มีสโลแกน ในการขายว่าไงนะ
เกมมือหนึ่งเกมมือหนึ่งราคามือสองกิ้วกิ้ว
คุ้นๆอยู่เกมมือหนึ่ง เดี๋ยวราคามือสองไอเนี่ย eBay ไหนว่า eBay อันนี้ eBay
นี่ฮะ
มือหนึ่ง
เท่าไหร่ฮะ
ได้มาจำไม่ได้คนคิดจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับเพราะว่าซื้อมาก็พอสมควร
เอ้า อันเนี้ยเท่าไหร่มือหนึ่ง
โอ้ยแพงครับพี่ได้มาจากร้านพระราชช็อปเท่าไหร่ไหมครับ300ครับ
จริงไหมจริงอ่ะเดี๋ยว
ผมสู้ถ่อไปซื้อถึง eBay
ผมเฉลยนิดหนึ่งไอ้ที่ผมได้มาถูกเนี่ย คือตอนนั้นพี่เขาจัด big surprise ครับเขาจัดมาลดราคาผมเลยได้มา
อ๋อเซล
เซลมาพี่ตีรู้จักโซนนะโซน
โซนก็เขตคือผมก็คล้ายโซนเหมือน DVD ดูหนังกันนั่นแหละ
ไอเนี้ย โซนหนึ่งครับไอเนี้ยคือโซนสองโซนสองยุโรป
สังเกตอยู่ว่ามันจะมีอะไรต่างกันนิดๆหน่อยๆ
จะเป็นพวกเขาเรียกว่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าเรตติ้งของไอเนี้ยคือ7คือว่าหมายถึงว่าอายุ เกิน7ปีขึ้นไปไอตัว T ไอตัว E นี่ผมเนี่ยคือบวก10แต่คือทั้งโลกเนี่ยจะเป็น 7
เป็นวิธีการบอกเรทอายุ
อันนี้ครับโซนหนึ่งจะมี นี่ฮะโซนหนึ่งคือโซนอเมริกาใช่
อ๋อบอกโซนหนึ่งชัดเจนเลย
ถ้าโซนหนึ่งตรงสันจะคือเป็นแบบนี้หมดสันข้างล่างจะเป็นรูปโลกแล้วเป็นเลขหนึ่งแต่โซนสองนี้จะไม่เหมือนกัน
ใช่
จะแล้วแต่เป็นบางปก
แต่พูดถึงหลังปกเนี่ย โซนหนึ่งเนี่ยผมชอบโซนหนึ่งมากครับแต่ layout ที่สวยสวยกว่าโซนสองเยอะฮะ
ดูข้างหน้านอกเสร็จแล้วดูข้างในกันดีกว่า
ข้างในก็ นี่ก็เป็นตัวแผ่นฮะ
เฮ้ยพี่ติได้กลิ่นโซนหนึ่ง โซนหนึ่งอยู่ทางไหนวะ
อเมริกาพี่
อเมริกากลิ่นอเมริกาอ๋อ
เล่นมุกไม่รอบคอบครับไม่รู้จักโซนหนึ่งคือที่ไหนฮะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่โซนนี่ไงเพราะว่าพี่ติรู้อยู่ว่าเอเชียมันโซน3
คือข้างในนี้ จะเหมือนกัน แต่ไม่ทุกเกม
เดี๋ยวลองดูไอ้นี่เดี๋ยวดูเมนู
จะเหมือนกันไม่ทุกหมดคือแล้วแต่เกมนะครับ
มาดู
คือเนี่ยเกมก็คู่มือนี่ก็ทำดีครับมีสีสัน ครบถ้วนมีแนะนำตัว
สวยงามสวยงาม
ครับนี่คือบอกปุ่มบอกอะไร นี่ครับเดี๋ยวดูเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
จะหวงอะไรขนาดนั้น พูดซะไม่เกรงใจตัวเองเลย
เดี๋ยว เรา ลองเกมดีกว่า
ไปดูเกมกัน
โอเค
เราไปดูเกมกันเลย